พบโลก
สวัสดีครับท่านฟังครับพบกันในรายการพบโลกในช่วงเช้า กับผมชัยชนะอิงคะวัตนะครับ ก็ได้คุยกับท่านฟังไปบ้างเกี่ยวกับเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับไต้หวันไป ซึ่งตอนนี้กระชับมิตรกันมากขึ้น อนาคตข้างหน้าแน่นอน จีน มีศักยภาพในเรื่องของเศรษฐกิจดีขึ้นเรื่อยๆไต้หวันเป็นนักการค้าเป็นมิตรเป็นญาติพี่น้องกันก็ ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆอเมริกาเป็นคนกลาง ก็ถือว่าเป็น ที่เขาเรียกว่านโยบาย win-win policy นะครับก็ได้กันหมด มันก็เป็นข่าวในเชิงบวก แต่วันนี้ผมมีเรื่องในยุโรปเกี่ยวกับ ประเทศที่ใครๆก็อยากไปเที่ยวนะครับค่อนข้างสงบ สวยงามมีศักยภาพมี ความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจก็คือสวิตเซอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์อยู่ในยุโรปแต่ว่าเหมือนกับอยู่ ขึ้นไปในแถบ เบื้อง ที่สูงนะครับคือภูเขาอะไรทำนองนั้น คนสวิสนี่ก็ ใครคือคนสวิสมันก็ประกอบไปด้วยหลาย ชนเผ่าในยุโรปนะครับอาจจะมีพวกเยอรมัน ฝรั่งเศสอิตาลีอะไรที่เขาไปทำมากินอยู่ แต่วันนี้สวิส ก็มีการทำประชามติ นะฮะเพราะว่าประชามติของสวิสมันบอกว่า ตอนนี้เนี่ย ประชากร ในสหภาพยุโรปอพยพเข้ามามากเกินไปสวิสก็มีความรู้สึกว่าต้องหยุด เขาใช้คำว่า stop mass immigration คือการอพยพเข้ามาแบบมวลชนอพยพเข้ามาเนี่ยหยุดยั้งได้แล้ว ทำประชามติปรากฏว่าคนสวิส 50.3% เห็นด้วยกับการที่ต้องหยุดยั้ง คนยุโรปที่เข้ามา แน่นอนนะครับยุโรปก็มีหลายชาติ จริงๆก็มีทั้งออสเตรียเยอรมันฝรั่งเศสอิตาลีก็เป็นคนที่อยู่นั่นแหละแต่ว่าคนสวิสมีความรู้สึกว่า ประเทศเขาก็สงบสงบก็ไม่อยากให้ใครเข้ามานะครับ เขาบอกว่าแต่ละปีเนี่ย มีประชากรที่อพยพเข้ามาในสวิตเซอร์แลนด์ ปีหนึ่งก็มากกว่า 80,000 ก็เกือบแสนคนเลย แล้วก็ ประชากรของ EU ที่อาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย รวมเบ็ดเสร็จกันแล้วนับล้านคน และแต่ละวันก็มีประชากร สหภาพยุโรปเดินทางข้ามพรมแดนเข้าไปทำงานอีกถึง 230,000 คนในขณะที่ชาวสวิสเดินทางไปประเทศอื่นๆเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคน จริงๆตอนนี้เราก็เห็นว่าสภาพยุโรปก็แย่พอสมควรถึงแม้ว่า หลายท่านก็จะมองว่าเขากำลังฟื้นซึ่งก็ถูกละแต่ว่าในช่วงเวลาที่ลำบากปัจเจกชน คนที่มีความสามารถมีความรู้เพราะคนในยุโรปพูดภาษาได้หลายภาษานะฮะ ก็เข้าไปทำงานในสวิสมากขึ้น แน่นอนสวิตเซอร์แลนด์ก็มีความรู้สึกว่า ผลพวงต่างๆเหล่านี้มันทำให้เป็นภาระของเขา และจากจุดนี้นะครับก็ ทำให้มี เรื่องของการ ทำประชามติขึ้น แน่นอนประชามติก็ไม่ใช่เป็นที่ที่ ชาวยุโรปจะพอใจอะไรนะครับ ก็ความสัมพันธ์ก็เลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่กับสวิตเซอร์แลนด์นะครับ เราสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีลักษณะของการปกครองที่ค่อนข้างเป็นอิสระ ในส่วนย่อยๆคือพูดง่ายท้องถิ่นของสวิตเซอร์แลนด์นั้น เขามีพลังที่เข้มแข็งทีเดียวแล้วก็ จากพลังที่เข้มแข็งเขาก็มีนโยบายในท้องถิ่นเขา และในบางชุมชนของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเราไม่สามารถถึงจะมีตังก็ไม่สามารถจะซื้อที่ดินอะไรของเขาได้นะครับเพราะว่า เป็นมติของท้องถิ่นของเขาอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ ลองไปดูความสัมพันธ์ หัวหน้านโยบายต่างประเทศของ EU ท่านผู้นี้ชื่อเธอชื่อแคทรินแอชตันเนี่ยนะครับ ก็ ย้ำว่าสิทธิ มนุษยชนเนี่ย มันก็ยัง เป็นประเด็นที่สำคัญก็ปรากฏว่า ยุโรปวันนี้เนี่ย ไม่สนใจสวิตเซอร์แลนด์มากนัก แต่จากข้อมูลเนี่ยก็ปรากฏว่า ยุโรปหันไปคบค้าสมาคมกับประเทศลาตินอเมริกามากขึ้น โดยเฉพาะสวิงไป เจรจาการค้ากับคิวบา อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่า วันนี้คิวบาเองอยู่ใกล้ๆกับสหรัฐอเมริกา ก็คือในส่วนใต้สุดของ สหรัฐก็คือที่ฟลอริดาที่เขาเรียกคีเวสต์เนี่ย ห่างจาก คิวบาก็ประมาณ90กว่าไมล์ทะเล ก็ไม่ไกล กันมากมายนักนะครับเพราะมีผู้อพยพชาวคิวบันเนี่ยมาอาศัยอยู่ใน เมืองไมอามี่ซึ่งเป็นเมือง ชายหาดในอดีตของฟลอริดาเนี่ย ถึงก็เป็นชุมชนใหญ่ที่เขาเรียกว่า Little Havana นะฮะก็คล้ายๆ Little Indian ที่สิงคโปร์อะไรทำนองนี้นะครับ ทีนี้เอาละ ผมก็ลองมองว่าสหรัฐอเมริกาช้าไปหรือเปล่า ในการที่จะคบค้าคิวบาเพราะว่าเป็นประเทศที่ เป็นไม้เบื่อไม้เมากันตั้งแต่ ปี 1960 นะฮะตั้งแต่ปี 1959-60 สมัยจอห์น เอฟ เคนเนดี เรื่อยมาถึงอดีตประธานาธิบดี จอห์นสัน แล้วก็ตึงๆกันมา เนื่องจากระบบการเมืองคิดไม่เหมือนกันอุดมการณ์ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้ยุโรป มองเห็นแล้วว่า คิวบานั้นเป็นตลาดคิวบาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวยุโรปจะเดินทางมาได้คิวบาก็ พอใจนะครับมีการเปิดประเทศมากขึ้น เพราะคิวบาวันนี้ก็ลำบาก ดูแลพวกข้าราชการเนี่ยมากมาย ระบบการผลิตต่างๆรายได้ก็ไม่ได้มากนัก อเมริกาก็มีการคว่ำบาตรในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเนี่ยนะฮะ แน่นอน เมื่อสวิตเซอร์แลนด์ทำตัว เป็นคนที่แหมงามสง่ามาก elegance มากเนี่ย ทางยุโรปเข้าไปคบค้าสมาคมกับทางลาตินอเมริกา นั่นก็เป็นเรื่องที่ น่าจะมีรายละเอียดใส่ต่อไปผมก็จะนำมาฝากท่านฟังนะครับ แต่ไหนเราอยู่ที่ยุโรปก็ลองไปดู วันนี้นะครับ รัฐบาลของสหรัฐ ก็รู้สึก เสียหน้าเหมือนกันที่ การทูตของสหรัฐเนี่ย มีคลิปเสียงหลุดออกไป พูดจาฟังดูแล้วไม่ค่อยดี ทั้งที่เธอก็เป็นสุภาพสตรีนะครับคลิปเสียงนี้ ผู้ที่หลุดออกไปก็คือผู้ช่วยรัฐมนตรี ต่างประเทศของสหรัฐ เธอชื่อวิกตอเรียนูแลนด์นะครับ ก็สนทนากับเอกอัครราชทูต สหรัฐประจำกรุงเคียฟ ซึ่งเป็นเมืองหลวงของยูเครนเนี่ย คุยกันแล้วไม่รู้หลุดกันไปยังไงนะครับก็พูดจาไม่ดี ประณาม EU เสียหายว่าทำงานช้าเหลือเกิน หลายท่านอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วอเมริกาไปเกี่ยวอะไรด้วย คือเรื่องของเรื่องคือยูเครนวันนี้เนี่ย ประชากรส่วนหนึ่งก็อาจจะไม่ถึง 50% นะครับ เขามีความรู้สึกว่า เขาอยากคบค้าสมาคมกับสหภาพยุโรปหรือ EU European Union เนี่ยนะครับ เขาก็ เลยไปแผลงฤทธิ์กับรัฐบาลของนาย ยานุโควิชซึ่ง ก็ เหมือนกับเป็น เขาเรียกอะไรครับเป็นพวก คบค้าสมาคมกับ ผู้นำ รัสเซียปูตินมากเหลือเกิน เป็นเหมือนนอมินีอะไรทำนองนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้ามองไปเนี่ยนายยานุโควิชก็ต้องยอมรับว่า รัสเซียปัจจุบันให้ความช่วยเหลือเขาเยอะ ประเทศยูเครนก็เป็นหนี้เป็นสิน ตัวประธานาธิบดีปูตินก็จ่ายเงิน โอนเงินไปให้เลยนะครับหลายสตางค์เหมือนกัน เพื่อยกระดับของหนี้สินแล้วก็มีการขายก๊าซ ธรรมชาติในราคาถูกตอนนี้เราต้องยอมรับว่ายุโรปนี่หนาว ฉะนั้นก๊าซ ที่จะนำไปสู่การเป็นพลังงาน ความอบอุ่นเนี่ย ก็มีราคา พวกน้ำมันในช่วงนี้มันจะแพงก็ด้วยเหตุผลของความต้องการมันสูงนะครับ อันนี้ก็เป็นได้ทีนี้ ทางวิกตอเรียนูแรนเนี่ยเธอก็เป็นตัวแทนของอเมริกันก็เข้าไปคุยกับทูตอเมริกันที่เคียฟ ก็พูดทำนองว่า แม้ทางสหภาพยุโรปนี่ไม่ได้เรื่องเลย ช้าเหลือเกินนะฮะในการที่จะ เอาให้ชัดเจนเพราะตอนนี้ในยูเครนเขากำลังประท้วงกันใหญ่โต นะครับ ขณะเดียวกันโฆษกกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐนางเจนซากี้เนี่ย ก็ ออกมายอมรับว่าคลิปเสียงที่ว่านั่นก็เป็น ก็มีคนเขาถามว่าเป็นเสียงของ ผู้แทน หรือเจ้าที่ระดับสูงของอเมริกันไหมเธอก็ไม่แบ่งรับแบ่งสู้ แต่ปรากฏว่าท้ายสุด ก็ต้องยอมรับนะฮะเพราะมันเป็นของจริง ทางอเมริกาก็มองว่าเนี่ยเป็นฝีมือของปูติน เพราะว่า KGB เก่า มีความสามารถเรื่องพวกนี้ก็เอา อาจจะมีการดักฟังเทปเสียงอะไรทำนองนั้นนะครับ จะเป็นไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้อเมริกามองหน้า ยูเครนไม่ค่อยติด มองไปทางยุโรปก็เหมือนกับว่า สหรัฐอเมริกาในวันนี้ก็เข้าไปแทรกแซงเรื่องพวกนี้เยอะ แต่ถ้าคุณจำได้เรื่องของเอ็ดเวิร์ดสโนเดนที่ ไปลี้ภัยอยู่ในรัสเซียนี่ก็ด้วยเรื่องข้อมูลข่าวสารเนี่ยวิกิลีกก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งตอนนี้ ตัววิกิลีกก็ จูเลียน อัสซานจ์เนี่ยนะครับเขาก็ อยู่ในกรุงลอนดอนแต่ลี้ภัยอยู่ในสถานทูตของ ชิลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นเรื่องต่างเหล่านี้อเมริกันวันนี้ก็เสียหน้าพอสมควรไปเที่ยวดักฟังเทปอะไรเขา จะทำยังไงล่ะ เราพูดถึงสิทธิในเรื่อง ความเป็นส่วนตัวอะไรตัวปรากฏว่า พอถึงเวลาอเมริกาก็บอกเนี่ย เรื่องของผู้ก่อการร้ายมันรุนแรงเหลือเกินต้องไป จัดการอะไรทำนองนี้นะครับก็ทำให้เสียชื่อเสียงไปเยอะเหมือนกัน ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ต้องพยายามออกมาแก้ต่าง นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นในยุโรปนะครับ ไหนๆเราพูดเรื่องของสหรัฐอเมริกาต้องไปดูความสัมพันธ์ระหว่างอเมริกากับอิหร่าน วันนี้เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า เงื่อนไขใหม่ที่ทาง ทั้งอเมริกาทั้ง ยุโรปก็มีทั้งอังกฤษทั้งเยอรมันหลายๆประเทศที่ร่วมกันเพื่อเฝ้าดูว่า อิหร่านจะเปลี่ยนพฤติกรรมไหมเนี่ยก็วางมาตรการ7ข้อ นะฮะในข้อตกลงที่ทำไว้ในเรื่องของการสะสมพลังงานนิวเคลียร์ ปรากฏว่าอิหร่านรับได้ และเมื่อรับได้เนี่ยมันก็เป็นขั้นตอนที่ความสัมพันธ์ ของประเทศทั้งในยุโรปและสหรัฐเนี่ยกับอิหร่านก็ดีขึ้นดีขึ้น แต่การดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องเรื่องเศรษฐกิจ และการค้าระหว่างประเทศเรื่องการที่ ยุติในเรื่องของการคว่ำบาตรบางเรื่องนะครับไม่ได้ทั้งหมด เรื่องข้อตกลงทั้ง7นี้ก็ทำไว้กับ IAEA ซึ่งเป็นองค์กร ในการตรวจสอบเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ก็ปรากฏว่า อิหร่านเปิดให้เห็น ว่าไม่เป็นอย่างนั้น ฉะนั้นหลายคนก็งงๆกับนโยบายต่างประเทศของอิหร่านเพราะอดีตที่ผ่านมาสมัย อดีตประธานาธิบดีอามาดนีเนจาชเนี่ย ก็เหมือนว่าแข็งกร้าวไม่ยอมอย่างงู้นอย่างนี้ หัวฟาดหัวเหวี่ยง ไม่คบค้าสมาคมกับวอชิงตัน เป็นศัตรูกับอิสราเอลเต็มที่ ทีนี้พอมา นาย รัฐมนตรีผู้นำคนใหม่ประธานาธิบดีราโฮนีเนี่ย โรฮานีนะครับขออภัย ต้องเปลี่ยนนโยบายแบบนี้เนี่ย อิสราเอลตั้งตัวไม่ติด และเมื่อตั้งตัวไม่ติดก็ พูดพาดพิงไปถึงสหรัฐอเมริกาว่า แหมไปเชื่อเขาได้ยังไงก็เปรียบเสมือนเขาเป็น สุนัขจิ้งจอกเนี่ยแต่เอาขนแกะมาใส่หัวไว้ก็ฟังดูน่าดีแต่ว่าจริงๆเบื้องลึกเขาเป็นอย่างนั้น นะครับ ผู้อำนวยการใหญ่ IAEA ท่านนี้น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นชื่อนาย ยูกิยะ อามาโนะนะครับเป็นผู้อำนวยการใหญ่เลย เขาก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะฮะตอนนี้น่าจะเป็น ฟังดูชื่อเสียงก็น่าจะเป็นคนญี่ปุ่น ก็ ออกมาเหมือนกับ approve ว่า ทุกอย่างรูปธรรมอิหร่านก็ไม่ได้สะสมพลังงาน ที่เกี่ยวนิวเคลียร์ที่ไปทำแบบอาวุธนิวเคลียร์อะไรทั้งสิ้น นั้นก็เกิดความไว้วางใจก็มีข้อตกลงกัน ระหว่างประเทศ กับนายฮัสซันโรฮานีซึ่งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ย นักวิเคราะห์การเมืองประเทศก็มองว่า รัฐบาลของประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานี ได้ร่วม กันแก้ไขปัญหานิวเคลียร์อิหร่าน ในทางบวก โรฮานีไม่ได้ใช้นโยบายอนุมัติสนับสนุนกำลังพิทักษ์ ปฏิวัติอิสลามในอิหร่านหรือที่เรียกว่า Revolutionary Movement ของอิหร่านเนี่ยนะครับ ฉะนั้น ข้อต่างๆที่ผมเรียนท่านฟังเนี่ยก็ออกมาในเชิงบวก อเมริกันซึ่งเป็นหัวอนุรักษ์นิยมก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะเห็นว่าจะไปคบค้าสมาคมกับอิหร่านได้อย่างไร นะครับ คบไม่ได้อะไรทำนองนี้เพราะว่าอเมริกานั้นก็ตกอยู่ภายใต้ ที่พูดไปก็คือแนว ความคิดแล้วก็อิทธิพลของ กลุ่มนักธุรกิจใหญ่ๆซึ่งเป็นเชื้อสายยิวอยู่ในสหรัฐ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง lobbyist ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การควบคุมสื่อต่างๆ ABC NBC CBS นะฮะผู้ถือหุ้นใหญ่ๆ โตๆมโหฬารเนี่ยก็เป็นพวกที่เชื้อสายยิวทั้งสิ้น มีแนวนโยบายในการสนับสนุนอิสราเอลต่อต้านอิหร่าน คนอเมริกันส่วนใหญ่ก็มีความรู้สึกว่าอิหร่านคือศัตรูที่สำคัญ เพราะว่าขัดแย้งมาตั้งสมัยอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ เรื่อยมาจนกระทั่งทุกประธานาธิบดีจนกระทั่งปัจจุบัน บารักโอบามาก็เหมือนทำยูเทิร์น ทำนองนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็น ในเรื่อง ระหว่าง ตะวันออกกลางอิหร่านสหรัฐและก็อิสราเอลนะครับ ท่านฟังครับมีข่าวเบาๆเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ว่าผู้จัดรายการ <coughs> The Tonight Show ซึ่งเป็น นายเจเรโน่เนี่ยก็เขาลาแล้วเขาบอกว่า ทำงานมานาน22ปีแล้ว จริงๆก็ถูกกดดัน จาก คนรุ่นใหม่ อเมริกาวันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับผู้ที่เป็น พวกพิธีกรต่างๆพวก แองเคิลที่ทำรายการ ข่าวต่างๆนี่ก็ต้องดูหน้าตาให้มันสดใสหน่อย ไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมานะครับในยุคสมัยที่ผมมีโอกาสไป เรียนหนังสือที่นั่นเนี่ย เราพูดถึงวอเตอร์คอนไครต์ซึ่งเป็น คนที่อ่านข่าวแล้วคนอเมริกันมีความรู้สึกคนนี้แหละใช่เลยซึ่งอายุมากนะฮะ วอเตอร์คอนไครต์เกษียณไปก็น่าจะ 70-80 ได้ซ้ำไป ตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ ฉะนั้นรุ่นใหม่เนี่ยมีความรู้สึกอยากเห็นหน้าตาสดใสหน่อย พูดจา ไม่รู้เรื่องมากก็ไม่เป็นไร นะฮะสังคมมันก็เปลี่ยนฉะนั้นเมื่อคืนวันพฤหัสที่6เนี่ย ที่ผ่านมาในต้นเดือน เจเรโนดาราตลกชื่อดัง อายุก็63แล้วก็ได้อำลารายการเขามีรายการเขาคือ The Tonight Show ซึ่งรายการทอล์กโชว์ของอเมริกันนี่ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ ในยุคสมัยโบราณก็เราก็ นึกถึงหลายๆคนนะครับ ที่จัด รายการในอดีตซึ่งก็ เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่ว่า เจเรโนตอนนี้ก็ออกไปก็มอบงาน ชิ้นนี้ให้กับจิมมี่ฟาลอน ผู้ดำเนินรายการต่อไป นะครับ ก็มีแขกรับเชิญพิเศษในพิธี Tonight Show นะครับต่างๆตั้งแต่คนแรกที่เข้ามาในรายการเขาตั้งแต่ปี 2535 อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็เหมือนเป็นการกล่าวอำลา รายการ นะฮะ ก็ต้องยอมรับว่ารายการของ คุณเจเรโน่เนี่ย ก็ถือเป็นรายการที่คนอเมริกันที่นอนดึกเนี่ยก็ดูกันอยู่ นะฮะรายการเขาค่อนข้างดึกพอสมควรแต่เป็นรายการทอล์กโชว์ที่ แซวคนนู้นคนนี้มีสาระทางการเมืองอยู่ ในอดีตที่ผ่านมาก็มีจอห์นนี่คาร์สันอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง ก็ลาโลงกันไปหมดแล้ว หรือคุณเอ็ดซัลลิแวนอะไรพวกนี้นะครับก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว อันนี้ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆจาก สหรัฐอเมริกานะครับ อเมริกาวันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพนะครับทุกประเทศก็มีการเปลี่ยนแปลงไป นั้นสหรัฐอเมริกาวันนี้ก็ มีเรื่องของรสนิยมเรื่องของสินค้าการผลิตต่างๆ ก็ไม่เหมือนยุคสมัยเดิม วันนี้ใครจะไปหาสินค้าที่ Made in USA ก็ยาก เพราะว่าค่าแรงมันสูงมากฉะนั้นเขาก็ไปผลิตที่นู่นที่นี่ เหมือนที่พวกทำธุรกิจเขาใช้คำว่า outsourcing แต่ว่ามีการควบคุมคุณภาพตามแบบของอเมริกัน แต่ผู้ที่ผลิตสินค้าอเมริกันก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ อย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพ ซึ่ง ถ้ายอมรับในเรื่องการเปลี่ยนแปลง สิ่งต่างเหล่านี้ก็เป็น สภาวะที่เรารับได้แล้วก็เป็นปกตินะครับ ถ้าฟังครับรายการพบโลกกับผมชัยชนะอิงคะวัตในช่วงเช้าก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ วันนี้ขอลาท่านฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
พบโลก